ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับบาโรด วันนี้นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการ แก้ไขปัญหายางเปลือกแห้ง ยางตายนึ่ง นะครับ ของบาโรดเคยทำคลิป เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับว่า ได้นำผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่ง มาทดลอง แต่จริงๆแล้วโดยความเชื่อของตัวเองนะครับว่า ตั้งแต่ทำสวนยางมาสิบ กว่าปีเกือบยี่สิบปีเนี่ย สังเกตโดยตลอดว่า ไม่มียาตัวไหน จะสามารถรักษา โรคยางตายนึ่งเปลือกแห้งเปลือกแตกได้ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เต็มที่ก็คืออย่างต้นนี้นะครับที่บ่าวโรจน์ ทดลองด้วยตัวเองดูก็คือทิ้งไว้เลยนะฮะ แต่ทิ้งไว้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ดูแลมันนะฮะ บ่าวโรจน์ก็จะโรยปุ๋ยใส่ปุ๋ยธรรมดาเนี่ยแหละฮะ ปุ๋ยที่บำรุงต้นบำรุง รากบำรุงลำต้นนี่แหละทั่วๆไป ทิ้งไว้ ดูแลมันไป สามปีนะครับสองปีสามจะสักเข้าสามปี ก็กลับมากรีดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับก็คือผลผลิตที่ได้ก็ อันนี้มีดหนึ่ง อันนี้ก็มีดหนึ่งนะครับ อันนี้คือผลผลิตที่ได้หลังจากที่พักฟื้น มา สองสาม ปีนะครับ ตอนนี้มีหมดแล้วนะฮะมีน้ำยางหมด ตั้งแต่หัวจรดท้ายนะมี มีน้ำยางหมด นะครับ ของบาโรดที่เป็นหนักๆแบบนี้เนี่ยอยู่สามต้นนะครับ ตอนนี้กลับมากรีดได้เหมือนเดิมทั้งสามต้น นะครับ แต่ที่บาโรดทำคลิปไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย อันนี้ เป็นทีหลังนะครับประมาณสี่ต้น ก็ เป็นมาประมาณปีกว่าๆเกือบสองปี ก็ไม่เคยใช้ยาอะไรเลยนะครับ ก็ทิ้งแบบ ต้นนี้แหละทิ้งไว้ ในขณะเดียวกันก็ ใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยบำรุงต้น ให้อาหารทางดินนะครับ แล้วก็ ฉีดพ่นด้วย น้ำหมัก อี เอ็ม นะครับแต่ในกรณีที่กลับมาฟื้นได้เนี่ย บาโรดก็คิดว่า จะเกี่ยวข้องกับน้ำหมัก อี เอ็ม ด้วยส่วนหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเปลือกที่แข็งเนี่ยมันก็เปลือกด้านในเนี่ยจะดันออกมานะครับ จะดันเปลือกให้ หลุดหมด อันนี้ก็สามารถที่จะกลับมา กรีดเปลือกเปลือกที่ดันมาเนี่ยนี่นี่คือเปลือกใหม่นะครับเนี่ย อันนี้คือเปลือกใหม่ เขาก็สามารถที่จะ ทดแทนเปลือกด้านนอกเนี่ยอันนี้ยังแกะไม่หมดนะครับ บาโรดก็ใช้น้ำหมักด้วยประกอบกันแต่ ไม่มั่นใจว่าเพราะน้ำหมักหรือเปล่า ด้วยหรือไม่หรือเพราะ การดูดซึม อาหารทางดินที่เราให้ไปคือปุ๋ยนะครับ ด้วยทำให้ ลำต้นแข็งแรง การสร้างท่อ จึงเกิดขึ้นนะครับท่อน้ำยางนะครับ ท่อน้ำยางที่โดนตัดขาดไปก่อนหน้านี้ก็กลับมา ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่แน่ใจว่า จะเป็นเพราะ ปุ๋ยทั่วไปหรือจะเป็นเพราะน้ำหมัก อี เอ็ม น้ำหมัก อี เอ็ม บาโรจะฉีดตามลำต้นนะครับ ลงมา ฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่อยากจะยืนยันก็คือเรื่องของ การ ใช้ยาหรือใช้ผลิตภัณฑ์ รักษาเนี่ยบาโรด บอกเลยว่าไม่ไม่มียาไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหน ที่จะรักษา นะครับ ยางตายนึ่ง หรือโรค เปลือกแห้งเปลือกแตกได้ นะครับไม่มีจริงๆเพราะว่าลองมาหลายยี่ห้อลองมาหลายแบบ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างงู้นอย่างนี้ แต่เอาเข้าจริงก็ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีบ้างนะครับต้นสองต้นในจำนวนสิบต้นอย่างเงี้ยที่ที่ พอจะแก้ได้ นะครับ แต่ในกรณีของมนุษย์วันนี้ที่ยกตัวอย่างนี้ไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ พักกรีดหยุดกรีด บำรุง ด้วยปุ๋ย ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ เสริมด้วย น้ำหมัก อี เอ็ม แค่นั้นเองนะครับ สองปีผ่านไปจะเข้าปีที่สามมาเปิดกรีดดู ได้น้ำยาง นะครับเหมือนที่เห็นนี่แหละ ฉะนั้นก็เลย อยากจะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะครับว่าจริงๆแล้วที่ดีที่สุดนะครับในการ รักษานั้นก็คือทิ้งไว้นะครับหยุดกรีด ถ้าเจอประสบปัญหายางตายนึ่งประสบปัญหายางเปลือกแห้งเปลือกแตก นะครับ ก็หยุดกรีดเลยทิ้งไว้ มันจะนานหลายปีก็ต้องยอม นะครับ แต่ในขณะที่หยุดกรีดเนี่ยเราก็ต้องดูใส่ให้ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเขาด้วยทุกปีนะครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตเพื่อให้เขาได้ นำสารอาหารไปไปหล่อเลี้ยงลำต้น สร้างความแข็งแกร่งให้ลำต้น ในขณะเดียวกันเขาก็จะ ซ่อมแซมท่อน้ำยางนะครับไปในตัวด้วย จึงจะทำให้เห็นนี่แหละฮะว่า เมื่อมีท่อน้ำยางเมื่อความแข็งแรงเมื่อการเจริญเติบโตเต็มที่ เขาก็จะ ซ่อมแซม ส่วนที่ขาดหายไปได้นะครับ ก็คลิปนี้จึง นำเรื่องราว การแก้ไขปัญหายางตายนึ่งเนี่ยมาแชร์นะครับว่า ไม่มียาตัวไหนหรอกครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ไม่มียาตัวไหนที่จะรักษาโรค ยางตายนึ่งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หายากจริงๆครับ แต่วิธีที่ดีที่สุดแบบธรรมชาตินี่แหละครับก็คือ หยุดกรีด แล้วก็ขณะที่หยุดก็บำรุงดูแลรักษา นะครับ บำรุงด้วยปุ๋ยนะครับ อาจจะมีฮอร์โมนเสริมมาบ้างก็สุดแท้แต่ แต่หลักๆก็คงจะต้องเป็นปุ๋ย นะครับบำรุงรอบโคนต้น ใครจะมีเทคนิคพิเศษอีกต่างหากนอกจากปุ๋ยก็แล้วแต่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวจะลองกรีดดูนะครับว่า น้ำยาง จะออกดี แบบไหนนะครับ เปลือกที่แข็งเนี่ยฮะเนี่ยใช่ไหม เนี่ยบาโรดแกะไม่หมด เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเปลือกแข็งเปลือกด้านในก็จะดันออกมาให้หลุดหลุดไปเองนะครับ แต่ว่าบาโรดก็กรีดได้ความหนาก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองกรีดดูนะครับ ดูซิว่า น้ำยางเยิ้มเลยเห็นไหมครับ ไหลตามมีดเลยนะ ตอนนี้บ่าวโรจน์กรีดกลางวันนะครับตอนนี้บ่ายโมง แต่เนื่องจาก ความสมบูรณ์ ก็ทำให้ยาง ยังไหลได้ตลอดนะครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ